เมื่อกี้ไม่เห็นหรอ
เอาอะไรบ้างเอา R A N โมปีนา
C minor
ตรงไหน
I A
R A N โมปีนาโมปีภาษา อะไร
ก็ซายังยังไม่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยน
อืม เอา โมปีภาษา ปฏิอาทิ ว
G minor
G minor เพสราไม่บานมุคิว
พัสราก็เป็น F minor
F minor เพสราไม่บานมุคิวเหมือนเดิมบอก
อืม
มาดปะอาทิวเวียด มาดปะอาทิวไม่ถูก
ทำไม
มาดปะสูงกว่านี้ มาดปะอาทิวไม่ถูกทิว ทิวเวียตอมมาใด อะไร
G minor
อาทิว เวียตอมมาใดอะไร
C minor
C minor ที่ C minor
จบ จบแล้วแค่นี้ทั้งเพลงแล้วก็เปลี่ยนหมดเลย
เหมือนเดิมแล้วมั้ง เกิดโอ้ยบ้านปาเวียตอมโอ้เหนื่อยทำไมคุณเหนื่อยจังวะ
พี่
ฮะ
มันเหนื่อย